หน่วยที่ สอง ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จางโจวเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว เมื่อเร็วๆนี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์จางโจวระยะที่ สอง ซึ่งเป็นของบริษัท China National Nuclear Corporation ในมณฑลฝูเจี้ยน ได้เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการเดินเครื่องเต็มรูปแบบของโรงไฟฟ้าระยะแรก เวลา ศูนย์นาฬิกาเจ็ดนาทีของวันที่ หนึ่ง มกราคม หลังจากเสร็จสิ้นการประเมินการทำงานอย่างเต็มกำลังต่อเนื่อง เป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง หน่วยที่ สอง ได้เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หัวหลงวัน เป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นที่ สาม ที่จีนพัฒนาขึ้นเอง เทคโนโลยีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อจีนในการปรับโครงสร้างพลังงานที่เหมาะสม และบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน สอง ประการได้แก่ การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้ถึงจุดสูงสุดภายในปี สองพันสามสิบ และบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันหกสิบ โครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดังกล่าว มีแผนสร้างหน่วยผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์หัวหลงวัน จำนวน หก หน่วย โดยแต่ละหน่วยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เมื่อสองหน่วยแรกเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ สองหมื่น ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ สิบหก ล้านตันต่อปี